มาดูกันใช้งานกับกล้อง Pocket Mini ครั้งแรกเป็นยังไงน้องจิ๋วหลิวแบบนี้ความคมชัดระดับ
เห็น
4K ภาพสีสวยเลยนะยังหมุนตัวกล้องได้ถึง
นะ
270 องศาบอกเลยว่าได้ทุกมุม เป็นตัว Pocket Mini ที่น่ารักมากๆเลยอ่ะ ใส่กระเป๋าเสื้อแบบกางเกงได้หมด และนี่จ้าเซลฟี่ตัวเองรูปที่ได้เป็นแบบนี้ จะถ่ายรูปคนอื่นภาพที่ได้นี่จ้าพ่อลูกเขาภาพออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย โอ้โห บอกเลยว่าคมชัดจริง แบบกล้องดิจิตอลกล้อง compact เลยอ่ะเธอ เห็นตัวเล็กจิ๋วหลิวแบบเนี้ยไม่ใช่เล่นนะ Pocket Mini มี Wi-Fi ในตัวเพียงแค่เอามือถือมาเชื่อมต่อโหลดแอป XDV ตรงอุปกรณ์อยากได้รูปไหนก็กดโหลดเลยนี่รูปก็จะเข้าไปที่มือถือแล้ว
แค่
บอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆ แล้วในกล่องนะ โอ้โห ครบเซตมาก ไม้เซลฟี่ก็มีนี่ใครสายดำน้ำบอกเลยว่าต้องชอบ
แล้ว
เคสกันน้ำลึก 30 เมตร เคสอย่างดี น้ำไม่เข้าแน่นอน นี่เลยใส่แบบนี้แล้วก็กดใช้งานได้ง่าย แล้วยังมีอุปกรณ์อื่นอีกนะ ไม่ว่าจะสายปั่นจักรยานนี่เลยหนีบหมวกกันน็อกหนีบตรงแฮนด์ได้หมดอ่ะ แล้วยังมีไมค์ตัวนอกด้วยนะ แล้วสายคอนเทนต์เนี่ยต้องชอบแน่ มีไม้เซลฟี่มาให้ด้วย จะตั้งถ่ายหรือถือเดินถ่ายก็สบายๆเลย บอกเลยว่าอุปกรณ์ครบเซต แล้วยังเลือก SD card ได้ด้วยนะ มีหลายความจุเลย ขอทิ้งท้ายภาพบรรยากาศตอนกลางคืนสักหน่อย สีที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ใครที่กำลังตามหาตัว
นี้
Pocket Mini ที่ราคาไม่แรงนะ แนะนำเลยค่ะ